สวยทุกบินฟินุคู่ผมเกียร์ฟอเวิร์ดมาจัดให้ทุกท่านแล้วครับสวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมกับเกียร์ฟอเวิร์ดนะครับไปกันที่ลีกสกอตแลนด์นะครับคิลมาน็อกพบกับทางด้านของเซนเมเรนนะฮะคิลมาน็อกครับผลงานถือว่าใช้ได้เหมือนกันครับพวกเขาเก็บชัยชนะได้2จาก5เกมหลังสุดเกมล่าสุดบุกไปแพ้กับฮิบาเนียนมา1-0นะครับในขณะที่ทางฝั่งของเซนเมเรนพวกเขาเก็บชัยชนะได้3จาก5นะครับเกมล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านพ่ายแพ้ต่อดันดีไป1-2นะครับสำหรับคู่นี้ครับผมเกียร์ฟอเวิร์ดมองแบบนี้แล้วกันนะครับทางด้านของเซนเมเรนปีนี้ถือว่าทำได้ดีนะตอนนี้อยู่อันดับที่5ของตารางคิลมาน็อกถึงแม้ว่าจะเป็นทีมหนึ่งครับที่เล่นดีชนะเซนเมเรนได้บ่อยก็ตามนะแต่ซีซั่นที่แล้วเนี่ยคิลมาน็อกค่อนข้างจะแข็งแกร่งนะแต่ในซีซั่นนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะลดคุณภาพลงไปเยอะเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยถึงแม้ว่าด้วยแนวต้านเนี่ยจะมาให้คิลมาน็อกเป็นต่อก็ตามแต่เราก็ยังมองว่าโอกาสของเซนเมเรนที่ผลงานดีกว่าในซีซั่นนี้น่าจะมีมากกว่าอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับเชียร์ได้เลยครับที่เซนเมเรนครับวันนี้เซนเมเรนจะบุกมาและไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับ